สวัสดีค่ะผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวช่วงเวลาแบบนี้เรามีนัดกันค่ะผู้ชมและใกล้เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะสิ่งหนึ่งสำคัญมากๆเดือนแห่งความรักนั่นเองค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มค่ะเป็นเวลากว่าสามปีเต็มๆและเธอบอกว่าเธอมีวิธีการบริหารความรักในแบบฉบับของหมิวสิริลภัสนะคะขอฟังเคล็ดลับของเธอเลยดีกว่าขอต้อนรับน้องหมิวสิริลภัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยพูดแล้วก็อิจฉาคนมีความรักนะคะ
<laughs> ในเรื่องร้ายๆยังมีเรื่องดีๆอยู่ค่ะ
อ่าสามปีกว่ากว่า
ค่ะ
สามปีกว่าเนาะ
สามปีค่ะ
อ๋อสามปี
ใช่ค่ะ
anniversary สามปีกันยังคะ
เพิ่งครบรอบสามปีไปเมื่อคริสต์มาสที่ผ่านมา
อืมเป็นยังไงบ้างคะความหวาน
ก็ต้องบอกตรงๆนะคะว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันเลย เพราะหนึ่งก็คือหมิวทำงาน
ค่ะ
แล้วก็แทบจะไม่มีเวลาให้เขานะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอพอเราเริ่มเอ่อพักในเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ใช้เวลากันมากขึ้น
อืม
ได้ไปทานข้าวได้ไปทำกิจกรรมอะไรมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเขาได้มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ชุบชูใจของหมิวแล้วกันค่ะ
อ่า
แล้วก็โชคดีที่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยอยู่กับหมิวมาทุกช่วงเวลา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราดิ่งที่สุด หรือว่าเราขึ้นสูงที่สุด สิ่งที่เราเสียใจที่สุด หรือสิ่งที่เราดีใจที่สุด เขาก็จะบอกว่าผมจะอยู่ตรงนี้เสมอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วหมิวก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมเขาถึงดูแลหมิวได้ดีขนาดนี้อ่ะอืมก็เคยถามเขาเหมือนกันเขาบอกว่าเขาก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันเขารู้สึกแค่ว่าเขาอยากดูแลผู้หญิงคนนี้
อืม
แล้วเขาเห็นในวันที่เอ่อหมิวเป็นหมิวอ่ะแล้วก็เขาไม่เคยดูข่าวของหมิวเลย แต่คนรอบข้าง้
โอ
เขาส่งข่าวมาให้ว่าเฮ้ยจะเอาจริงเหรอผู้หญิงคนนี้แบบมีข่าวนี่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 มานะ
จริงเหรอ
เขาบอกว่าเขาไม่สนใจสิ่งที่เขาคิดวันนั้นแค่ว่าเขาอยากจะดูผู้หญิงเขาอยากจะดูแลผู้หญิงคนนี้เพราะว่า
อืม
เหมือนผู้หญิงคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะมากทุกคนใจร้ายกับเขาเยอะเกินไปแล้ว
โอ
เขาอยากจะดูแลคน้นี้แล้วมันก็มีคำพูดหนึ่งที่หมิวประทับใจมากเลยว่าไม่ว่าคุณจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคนทั้งโลกจะหันหลังให้คุณหรือคนทั้งโลกจะเกลียดคุณคุณหันมาข้างๆคุณจะมีผม
โห
หมิวไม่เคยเจอผู้ชายที่
ค่ะ
ที่มีความตั้งใจที่จะอยู่กับเรามากขนาดนี้มาก่อน
ถือว่าความในความโชคร้ายมีความโชคดีอยู่นะคะก็เจอหนุ่มที่
ค่ะ
รักเราด้วยความเป็นตัวเราจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเขาเป็นคนดังด้วย
เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
อ่า
เป็นยูทูบเบอร์สาย True Crime แล้วก็ตอนนี้ก็
สาย true crime เป็นยังไงคะ
เออเล่าเรื่องคดีอาชญากรรมค่ะ ในต่างประเทศ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำเรื่องของการเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปเป็นวิทยากร เพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันเรื่องของสิทธิมนุษยชนตอน
ค่ะ
เรื่องของซีอุย
อื
ที่
ม
เอาเอ่อร่างของซีอุยเนี่ยนำออกมาเผา เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการไปเป็นที่ปรึกษาของหมิวในเอ่อการร่างพรบคุกคามทางเพศที่ตอนนี้ออกมาใช้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็เอ่อตอนนี้ก็จะเป็นวิทยากรให้กับน้องๆตามมหาวิทยาลัยต่างๆ
ค่ะ อืม หนุ่มคนนี้มีนามว่า
ฟาโรห์ค่ะ
อ่า คุณฟาโรห์
คุณฟาโรห์ช่อง The Common Thread ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทำอีกช่องหนึ่งก็คือทำกับช่อง Real ค่ะ
โอ้ซึ่งต้องบอกว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณฟาโรห์นะคะ นี่แหละค่ะหวานใจของเขานะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เรารู้จักกับคนที่ชอบเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคดีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยทำให้น้องหมิวก็ศึกษาแล้วก็ชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ คือหมิวอาจจะชอบเอ่อในแง่มุมที่ว่าอะไรทำให้คนคนหนึ่งกลายมาเป็นฆาตกร หรือว่ากลายมาเป็นผู้ที่ก่ออาชญากรรม
ค่ะ อืม
แล้วเราเนี่ยจะได้เข้าไปสัมผัสว่าจริงๆแล้วคนคนหนึ่งไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นปีศาจ
ค่ะ
คนคนหนึ่งเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่มนุษย์คนนี้ถูกหล่อหลอมอย่างไร ให้ณวันหนึ่งอ่ะเขากลายเป็นอาชญากรกลายเป็นปีศาจในสายตาคนอื่น
อ๋อ อืม
มันมันน่าสนใจตรงนี้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยหมิวก็อยากรณรงค์เรื่องนี้ในสังคมไทยเรื่องของการใช้ความรุนแรงในครอบครัว
ค่ะ
เหมือนกัน เพราะว่ามันคือการหล่อหลอมคนคนหนึ่งขึ้นมา ให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีลักษณะแบบไหน
อื
อันเนี้ยเป็นเป็นเป็นเรื่องที่หมิวสนใจตรงนี้มากกว่า
ม
ส่วนเอ่อเรื่องของความรุนแรงเรื่องอะไรเงี้ย คือเราก็ฟังเพื่อเขาเรียกว่าอะไรฟังเพื่อความเพลินความบันเทิงไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฟาโรห์เขาก็จะมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เยอะขึ้น
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ก็จะเป็นแบบเรื่องอาหารประวัติศาสตร์เอ่อ
สืบมาจาก
เยอะมาก
ผักบุ้งไฟแดง
ใช่ เยอะมาก
มายังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เอ่อประวัติศาสตร์เรื่องของการเอ่อ sex worker มีมาตั้งแต่ตอนไหน
อืม
เรื่องของตอนนี้เริ่มข้ามมาจังหวัดแล้ว
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ของจังหวัดนี้เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออน่ารู้จริง
ก็ติดตามได้ที่ช่อง Real ค่ะใน YouTube
ค่ะ และช่องของคุณล่ะคะ คุณมีช่องคู่ไหมคะ
มีช่อง TikTok ค่ะ
อ่าคู่กัน
ตอนนี้เริ่มทำคอนเทนต์ใช่ค่ะ ชื่อช่องว่าหมิวฟาโรโมเมนต์
อ๋อ
ใช่ คือความตั้งใจของเราเนี่ย คือไม่ได้ทำเพื่อเอ่อจะจะหารายได้หรือหาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีก็เข้ามาได้นะคะแต่ว่าเราทำเพื่อเราสัญญากันไว้แล้วว่าเราจะออกไปทำกิจกรรมด้วยกัน
อืม ค่ะ
หรือเราจะทำเอ่อคอนเทนต์ด้วยกัน เพื่อจะได้มีโมเมนต์ที่ดีๆร่วมกัน
อืม
เราจะเก็บไว้
ซึ่งแสดงว่าแฟนคลับเนี่ยก็จะได้เห็น moment หลากหลายโมเมนต์
ใช่ค่ะ คือ คือหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นฟาโรห์ในช่อง The Common Thread จะเป็นดุดันนิดนึง
ค่ะ
ไปเห็นในช่องเรียวก็จะเป็นช่องที่แบบว่าเป็นการเล่าเรื่องแบบสบายๆแต่เวลามาอยู่กับหมิวเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายตัวปุ๊กปิ๊ก
อื ม ค่ะ
<laughs> ผู้ชายตัวปุ๊กปิ๊กคนหนึ่งซึ่งฟาโรห์จะเป็นคนหน้าหนวดอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนอาจจะเห็นว่าเขาน่าจะโหดน่าจะดุแต่ว่าเวลามาอยู่กับแฟนเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง
อ่า เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ชายตัวปุ๊กปิ๊กเวลาที่อยู่กับน้องหมิวนะคะเขาแอบน้อยใจด้วยเพราะอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกหน้าเจอกันต่อค่ะ มาต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะกับรายการสะดุดคนดังนะคะยังอยู่กับผู้หญิงที่โชคดีค่ะคุณผู้ชมที่มีหวานใจนะคะชื่อว่าฟาโรห์นั่นเองค่ะน้องหมิวสิริลภัสนะคะเวลาเขาอยู่กับคุณเนี่ยเห็นบอกว่าเขากลายเป็นผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็เอาจริงๆคือ เขาคอยดูแลหมิวตลอดอ่ะ
อืม
อืมอยากวันนี้คุณอยากกินอะไรอยากกินแบบไหนก็แบบอะไรก็ได้แบบคิดไม่ออกอยากกินเป็นข้าวไหมหรืออยากกินเป็นเส้นหรืออยากกินพิซซ่าไหมหรืออยากกิน
อืม ค่ะ
junk food อื่นๆไหมหมิวก็บอกว่าหมิวคิดไม่ออกคุณสั่งอะไรคุณสั่งมาเลยเอาให้ลองไปคิดก่อนเปิดร้านนี้มาให้ดูอยากกินไหมอันนี้อยากกินไหมอันนี้คือ
อ่า
แล้วก็อ่ะลงไปเอามาให้ลงขึ้นไปเอามา ลงขึ้นไปเอาอาหารมาให้เสร็จปุ๊บเอาใส่จานให้เอาช้อนวางไว้ให้คุณจะกินตรงไหนเดี๋ยวกินตรงนี้นะเอาเอาน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
ดูแลทุกอย่างเสิร์ฟถึงที่จริงๆ
คุณยังมีมืออยู่ใช่ไหมคะที่สามารถทำเองได้อยู่เนาะ พูดแล้วก็อิจฉาจังเลยอ่ะใช่ไหมคะมีมีมือ
อีกเนี่ย อีกนิดนึงก็คือกล้ามเนื้อจะไม่ได้ใช้แล้ว
เออ
<laughs> ก็คือคือเขาถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับหมิวเนี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะดูแลแล้วถ้าเกิดว่าวันไหนเขาไม่อยู่แต่หมิวอยู่เนี่ยเขาก็จะสั่งข้าวไว้ให้ก่อนเลย
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็ ลงไปเอามาให้วางไว้บอกข้าวผมสั่งมาไว้ให้ตรงนี้นะคุณมาอุ่นกินได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
ที่หมิวเนี่ยแพ้ยาอย่างรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็มือเท้าพองหมดเลยปากพองทานอะไรไม่ได้เขาก็เป็นผู้ชายคนเดียวนี่แหละค่ะที่แบบอุ้มหมิวลงรถเข็น
โอ้โห
เอารถเข็นไปนั่งห้องน้ำอย่างเงี้ย คือดูแล ดูแลไม่ว่าจะเป็นทุกข์จะเป็นสุขอะดูแลให้หมดเลย
อืม
วันหนึ่งที่หมิว ได้ทำสิ่งไหนที่หมิวพยายามแล้วมันสำเร็จอย่างเช่นแบบการอภิปรายต่างๆที่มันสร้าง
ค่ะ
Impact ให้กับสังคม
อืม
เขาก็จะบอกว่าผมภูมิใจในตัวคุณมากหรือว่าการพูดอภิปรายเล็กๆน้อยๆวันนี้ผมได้ดูคุณอภิปรายผมภูมิใจในตัวคุณมาก
อืม ก็คือติดตาม
คือเขาจะเป็นพลังบวกให้หมิวตลอดเวลาค่ะเขาจะเป็นพลังบวกให้หมิวตลอดเวลาอย่าง
ผลงานติดตามการอืม
เวลาสัมภาษณ์หรือว่าไปรายการวันนี้คุณสวยมากเลยแบบนี้คือหมิวแบบบางทีตอนนั้นตอนที่เราอ้วนมากๆเลยอะค่ะหนักเจ็ดสิบกว่าๆหมิวก็จะไม่มั่นใจในตัวเองเลยคุณบอกว่าเขาก็จะบอกว่าไม่ว่าคุณในเวอร์ชั่นไหนอะคุณก็จะสวยที่สุดในสายตาผมอยู่ดี
อ่า ค่ะ อื
คือ
ม
อุ้ยทำไมมัน เรามันสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เจ้าหญิงเรามันเจ้าหญิงชัด
บางทีก็ตั้งคำถามฉันสวยขนาดนั้นเลยเหรอหรือเขาไปแอบฉันไปแอบทำอะไรใส่เขาหรือเปล่านะ ทำไมเขาถึงแบบรักเราได้ขนาดนี้แต่ว่า
ๆอืม หรือว่าด้วยความที่นิสัยเขาเป็นผู้ชายละมุนอยู่แล้ว
มันคือ คือเหมือนเขาเจอเราในช่วงที่เขาตกตะกอนกับชีวิตมาแล้วด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็อยากคือความตั้งใจเขาเขาบอกว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนนี้ไปตลอด
อืม
อืม
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าภาพลักษณ์ของน้องหมิวเนี่ยหลายๆคนจะเห็นว่าเป็นสาวนักบู๊เนาะ
ค่ะ
สาวนักบู๊พูดตรงนะคะแต่พอไปอยู่กับคุณฟาโรห์ล่ะเรื่องของการพูดหรือว่านิสัยเป็นยังไงบ้าง
ก็จะเป็นคู่รักมุ้งมิ้งทั่วไปเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็จะคุยในเรื่องเราก็ถกกันในเรื่องของประเด็นสังคมก็มีนะเออประเด็นสังคมเราก็ถกกันคือเราคุยกันได้ในหลายๆเรื่อง
ค่ะ ค่ะอ๋อ อืม
นะคะแล้วก็เวลาที่อ่ะมุมหวานเราก็มีบ้างหรือเวลาน้อยใจ
ค่ะ
ก็มีบ้างเช่นเดียวกัน
คุณใช้เสียงสองคุยกับแฟนไหมคะ
ก็หนูก็เรียกตัวเองว่าหนูเรียกเขาว่าแฟนอย่างเงี้ยเขาเขาเด็กกว่านะคะเขาเด็กกว่าหมิวมากแต่ว่าความคิดเขาโตกว่าหมิวมากก็จะแบบแฟนขอบคุณแฟนนะคะวันนี้ที่ให้อาหารหนูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ค่ะ อ๋อ
ก็จะแบบ
อ่าก็คุณก็มุ้งมิ้งด้วยแหละ
ใช่คือเรามีอะไรเราทำอะไรให้กันเนี่ยเราขอบคุณกันตลอด
อืม
ใช่แต่ว่าก็จะมีช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจน้อยใจกันบ้าง
ค่ะ
ช่วงที่เวลาที่หมิวแบบทำงานแล้ววันหยุดหมิวเหนื่อยหมิวอยากนอนหมิวอยากอยู่บ้านหมิวอยากแบบไม่อยากเจอใครอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วเขาแบบเขาออกไปดูคอนเสิร์ตเขาออกไปดูนิทรรศการเขาไปทำนู่นทำนี่เขาก็อยากแบบมีแฟนไปเดินด้วยแต่ว่าหมิวก็จะบอกหมิวไม่เอาหมิวแบบไม่อยากออกไปไหนเลย
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็จะรู้สึกว่าช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตกันมาเนี่ยเราไม่เคยมี moment ด้วยกันเลย
โอ
เราก็เลยมานั่ง้ปรับกันคุยกันว่าโอเคหลังจากนี้นะถ้าเรามีเวลาว่างที่ตรงกันเราจะออกไปข้างนอก
อืม
จะไม่ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโด
ค่ะ
ที่แบบมาหมกหมกตัวอยู่อะไรเงี้ยเราจะออกไปทำอะไรด้วยกันหรือว่ามื้อเย็นเราไปกินร้านที่เราชอบด้วยกันแล้วก็มีช่อง
อืม
TikTok ช่องเนี้ยแหละค่ะที่เรามาทำคอนเทนต์ด้วยกัน
ค่ะ อ๋อส่วนใหญ่ activity ที่เราทำร่วมกันมีอะไรบ้างคะ
ก็จะไปนั่งหาร้านดีๆร้านอาหารอร่อยๆ
อืม
ที่นั่งกินกันแล้วก็คุย
ค่ะ
เรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็
คุยคือถกเถียงกันเหมือนเดิม
มาก็จะเป็นเรื่องของแบบอ่ะสมมติวันนี้มีมีข่าวประเด็นนี้ขึ้นมา
โอ้โห
อ่ะเราก็จะมานั่งคุยกันว่าเอ้ยในมุมมองของเราเราคิดยังไงในมุมมองของเขาเขาคิดยังไงหรือแบบ <laughs> ใช
โอ้โหมันคุยเรื่องทางวิชาการเลยใช่ไหม่คะ
ใช่ค่ะใช่มันก็เป็นประมันเป็น
อืม
topic ที่น่าสนใจอะอย่างเช่นเรื่องของบางทีอย่างเงี้ยหมิวจากผลักดันเรื่องประเด็นสุขภาพจิต
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าเออเราเขาสามารถ support อะไรได้บ้างเออเขาจะเป็นทีม support ของหมิวตลอดเวลา
อืม
หมิวอยากทำแบบนี้อยากทำแบบนี้เขาอืมเขาก็บอกว่าถ้าทำแบบเนี้ยผมจะ support คุณตรงนี้ได้นะคุณเอออยากจะทำอะไรมีตรงไหนที่ผมพอช่วยได้ไหม
อ๋อ
หรือช่องช่องของเราเนี่ยเออเราควรจะแบบมาลองทำเรื่องของการพูดคุยเรื่องของความสัมพันธ์ไหมว่า
อืม
พื้นที่ปลอดภัยของกันและกันเนี่ยมันสร้างกันได้นะหรือ
อื ม
เหตุการณ์ในชีวิตเรื่องความรักที่หมิวผ่านมาเนี่ยเราเคยเจอ toxic relationship เป็นยังไง
ค่ะ
เราจะสังเกตสัญญาณผู้ชายที่เป็น red flag ยังไงหรือ
อืม
เขาที่ก็เอ่อเคยใช้ชีวิตโลดโผนมาทำไมวันหนึ่งถึงตัดสินใจมาเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะก็จริงๆเราก็คุยกัน
อ่า ค่ะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าใกล้เดือนกุมภาพันธ์ใกล้วาเลนไทน์แล้วเตรียมเซอร์ไพรส์ยังไงบ้าง
หมิวว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์
อืม
เท่าไหร่เลยแต่ว่าเออเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ออกเป็นแนวเซอร์ไพรส์แต่ว่าเขาจะถามเขาจะใส่ใจอยู่ตลอดเวลาว่า
อืม ค่ะ
ปีใหม่คุณอยากได้อะไรไหมคริสต์มาสคุณอยากได้อะไรหรือเปล่าผมผมอยากให้คุณน่ะหมิวก็จะบอกว่าหมิวไม่ได้อยากได้อะไรเลยจากเขาในทุกวันนี้หมิวรู้สึกว่าหมิวได้จากเขามามากพอแล้วในความรักความห่วงใยอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าเราจะหาโอกาสพิเศษ
อืม ค่ะ อืม
ที่ไปใช้ด้วยกันไหมใช้ค่ะ
อืม
ใช้เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าความรักหมิวตอนนี้มันมันค่อนข้างมั่นคงแล้วก็นิ่งเราก็เลยรู้สึกว่าการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างแบบนี้มันก็ มันก็ไม่ค่อยใช่แนวทางของเราแล้วแต่ถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเติมสีสันแต่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างมั่นคงแต่ก็ถ้า
ค่ะ
มีโอกาสคือหมิวเป็นคนเซอร์ไพรส์คนไม่เก่งค่ะจับโป๊ะได้
ค่ะ อ่า จับโป๊ตลอดโดนโป๊ตลอดค่ะ
จับโป๊ะได้ตลอด
ถ้าคุณฟาโรห์เชื่อว่าดูอยู่นะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณฟาโรห์หวานใจคุณบ้าง
โอ้ คือ สิ่งที่บอกเลยก็คือขอบคุณทุกๆอย่างจริงๆที่เขาทำให้ขอบคุณทุกๆช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันนะนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งดีและร้ายทั้งตอนที่เรามีความสุขทั้งตอนที่เรามีความทุกข์ขอบคุณที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับหมิวขอบคุณที่เป็น supporter ที่ดีให้หมิวแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้ชีวิตด้วยกัน
อืม
เราถ้ามันมั่นคงแล้วลงหลักปักฐานแล้วเราก็จะไปสร้างครอบครัว ด้วยกันแล้วก็จะไปเที่ยวจะไปกินแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่กันไปจนแก่จนกว่าใครคนหนึ่งจะหายไป
โอ้โห อยากให้ผู้ชมมีความรักแบบนี้บ้างนะคะ อย่านั่งอิจฉาอยู่ที่บ้านนะคะ หาความรักของตัวเองนะคะ แล้วก็ความรักดีๆจะมาเองนะคะกราบขอบพระคุณมุมมองดีๆในเรื่องความรักของน้องหมิวสิริลภัส
ค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะขอให้พี่เล็กซี่มีความรักแบบนี้บ้างนะคะ
ขอบคุณค่ะ อวยพรค่ะ <laughs>
สาธุ สามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้ เราทั้งคู่ลาไปแล้วค่ะ